บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หนุมานนะคะ สวัสดีคนพี่พีสวัสดีงานคัสตอมพร้อมเล่นกับป้านุชค่ะ สวัสดีทุกบ้านเลย งานคัสตอมของป้านุชนะคะ ช่วงนี้ก็จะส่งคลิปงานเยอะๆหน่อย <laughs> หวังอยากจะให้เจ้าของบ้านน้องเนี่ยค่ะ แต่ละบ้านน่ะนะคะ ได้เข้าใจผลงานที่ป้านุชทำเพราะว่าเวลาเอาไปเล่นจะได้เล่นอย่างสนุกนะคะ จริงๆแล้วทำคลิปรวมกันเลยก็ได้ แต่ว่าป้านุชก็จะไม่รู้ข้อบกพร่องของงานคัสตอมแต่ละงาน อาจจะตรวจเช็คได้ไม่ดี ไม่ถี่ถ้วน แต่ถ้าเราส่งคลิปงานแบบนี้ เราจะได้ดูไปพร้อมกันเลยนะคะ หัวน้องติดแน่นกับ body ก้มหน้าได้เงยหน้าได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะคะ สามารถถอดหัวน้องออกได้กรณีต้องการใส่เสื้อสวมหัว แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรถอดนะคะ ด้านหลังป้านุชทำเป็นผม จากเส้นไหมนุ่มๆให้นะคะ ก็ถ้าแอบเข้าไปข้างในก็สามารถเขี่ยออกมาได้แบบนี้ แล้วก็จัดแต่งทรง โอเค ในเรื่องของหูตัวละคร จอนหูพวกนี้ป้านุชติดกาวให้แล้วนะคะ ป้องกันการหลุดหายนะ จากรอบที่แล้วรอบชับหนึ่งไม่ได้ติดกาวให้ เพราะว่าอยากให้ได้โมเมนต์แบบถอดได้ถอดเองอย่างเงี้ยค่ะ การทรงตัวน้องจับน้องยืนให้นิ่งก่อนแล้วค่อยปล่อยมือนะคะ โจงกระเบนป้านุชตัดเย็บมือ เป็นแบบสวมได้นะคะ สามารถถอดได้ง่ายๆแบบนี้ เวลาใส่สมมุติถ้าอยากจะใส่โจงกระเบนให้น้องเหมือนเดิมก็ จับปลายเท้าทั้งสองข้างของน้องงอลงนะคะ แล้วก็สวมลงไปตรงๆแบบนี้ ให้เท้าพ้นจาก จีบของโจงกระเบนแล้วก็ดันตรงเป้าขึ้นมา จัดขอบให้สวยงาม โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ body เป็น body ข้อต่อของทางจีนนะคะ จัดทรงเขาเรียกอะไรนะ จัดท่าทางค่อนข้างง่ายนะคะ ยืนได้ง่าย แล้วก็ custom คอที่แน่นๆนะคะ น้องก็จะไม่โงกเงกงนเงน แล้วก็ทำให้การทรงตัวได้ดีขึ้นมากๆเลยนะจับน้องให้ทรงตัวนิ่งๆก่อน แล้วก็ค่อยปล่อยมือนะคะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมกลับบ้านอีกบ้านหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนผลงานคัสตอมพร้อมเล่นของป้านุชนะคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ป้าดูแลพวกเขาให้ด้วย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ